ก็สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามทุกท่าน ก็วันนี้มาอัปเดต นิดนึงนะครับ อัปเดตนิดนึงก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดต เพราะว่ากราฟมัน มันก็มีแค่ จะไป New All Time High หรือว่าย่อเนาะ ก็รอ Altcoin Season กันนะครับโอ้เปิด เปิดมาเนี่ย เปิด เอ็ก อาร์ พี ว่าสะใจจริงๆนะครับ เอ็ก อาร์ พี เนี่ย เรามองเป็นแชร์แล้วกัน ถือว่าแชร์นะครับ เอ็ก อาร์ พี เนี่ย ทาง ทางทีมงานเนี่ยมองเป็น Wyckoff มานานมากละนะครับ ดู Wyckoff กันมาเห็นว่ามันเป็น Wyckoff เนาะ ไม่อธิบายรายละเอียดแล้วกัน หลายๆท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว เราก็มีการ call กันไปเล่นๆนะว่า Wyckoff อ่ะอยากกาวก็กาวไปเนาะ แล้วก็ ขึ้นกันอิ่มๆนะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ Dxy ก่อนนะครับ วันนี้อัปเดตก็พอดีเลยนะครับ เพราะว่า มันมีเรื่องสงครามมาด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยทางหลังจากที่ไบเดนประกาศให้ใช้อาวุธได้เนี่ย ก็รัสเซียก็ประกาศต่อนะครับ ก็ Dxy มีการปรับตัวขึ้น นะครับ ตอนที่สงครามนี่แหละ ตอนประมาณสักตอนนี้แหละ วันนี้เลยนะครับ ตอนประมาณเย็นๆเนี่ยที่ยิงกันนะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ Dxy เนี่ยไป retest โซนอาจจะมีโอกาสไปถึงที่บอกกันคุยกันตอนนู้นเนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ด กว่าๆเนี่ย ในภาพใหญ่นะครับ ก็ ไปสู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลงมานะ มีการปรับตัวลงเทขายทำกำไรมา เนาะ ก็หลังจากที่มียิงกันเนี่ย ก็มีเด้งขึ้นมานะครับ Dxy อันนี้ส่งผล Dxy ขึ้นทองขึ้นนะครับ น้ำมันก็ดีดด้วยนะครับ pattern นี้พูดกันมาในหลายๆไลฟ์แล้วว่ายังไงก็เป็น war pattern นะครับ แต่ว่ามันจะแรงเท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องดู นะครับ ก็ Dxy ตามสภาพครับ ตามนโยบายเนี่ย Dxy ก็ยังมีโอกาสที่จะไป retest ข้างบนต่อได้เนาะ แต่ว่า ข้างบนเนี่ยมันโซนไอ้นี่ละ อ่า โซน โซนที่มันเทขายทำกำไรกันละ อาจจะต้องรอ ไปชนอีกครั้งหรือกลับมา retest โซนประมาณสัก หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ คงไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็มีผลต่อทรัพย์สินหลายๆตัวเนาะ แต่ตอนนี้ทองน่าจะไปกันแล้วนะครับ เอาที่ BTC ก่อนนะครับ BTC BTC เนี่ยผมพูดตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดอะไรไว้นะ Index ปะ ลองพอลองตี speed line ของเดิมมาเนี่ย speed line เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี แนวที่เป็นแนวรับแนวต้านพอดีเลยนะ อันนี้ ที เอฟ Week นะครับ ที เอฟ Week เนี่ยผมทำ ผมทำ Cup and Handle เอาไว้เนาะ ภาพใหญ่เลย ก็ Cup and Handle คันนี้ คันนี้น่าจะเบรก น่าจะเบรกได้แล้วก็มาแรงพอสมควรนะครับ พอมาดูเนี่ยใน พอมาตี แถวสักประมาณ speed line เนี่ย เรายังจะพอเห็นแนวรับแนวต้านเหมือนกันนะ พอเบรกมาเนี่ย ตี speed line มาเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นแนวที่ต้านแล้วก็ชนคราวที่แล้วที่ลงมานะตอนนี้ก็ไป retest อยู่นะครับ แต่มุมมองเนี่ย ก็น่าจะผ่านได้อยู่นะ เพราะว่า หลังจากนี้ผมก็ยังมองว่ามีถ้าพอเบรกไปแล้วนี่มีโอกาสไปถึง เก้าสิบหก เนาะสำหรับ wave นี้นะครับ รอบ wave นี้ก็มีโอกาสไปถึง เก้าสิบหก แต่อะไรที่มันเป็นแนวแนวรับอ่าแนวต้านสำคัญคราวที่แล้วที่บอกนะครับ ยู เอส ดี ที ดอท ดี ยู เอส ดี ที ดอท ดี บอกแล้วทุกครั้งที่ ยู เอส ดี ที ดอท ดี มันลงครับ ราคา BTC มันจะขึ้นเนาะแต่ตอนนี้มันไปติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ติดอยู่ตรงเส้นเนี่ยที่ ชนมาแล้วก็เด้งไปเด้งไปรอบหนึ่งนะมันก็เลยเป็นช่วงที่มี Bitcoin มีการย่อ ทุกๆ ครั้งที่ ยู เอส ดี ที ดอท ดี เนี่ยมีการ ลงเนี่ย Bitcoin มันก็ จะขึ้นนะครับตามราคาตามกลไกมันเป็นแบบนั้น แต่ว่า ยู เอส ดี ที มันจะหลุดแนวนี้ได้ไหมเนี่ย ถ้าหลุดครั้งนี้มันมันก็เป็น massive move อย่างหนึ่งของ Bitcoin เหมือนกันเนาะเราต้องยอมรับว่ารอบนี้ BTC เนี่ย มันต่างกับรอบก่อนอย่างหนึ่งนะครับ คือสำหรับผมมุมมองนะครับว่า ไม่ได้บอกว่ามันจะลงหรือไม่ได้บอกมันจะขึ้นเนาะเพราะว่า เป้ามาตรฐานไปละ อันเนี้ยเหลือเป็นความกาวอย่างเดียวละนะครับ เป็นความกาวอย่างเดียว คนจะว่าเป็นความกาว BTC เนี่ยเราต้องยอมรับว่ารอบนี้สิ่งที่มันไม่เหมือนกันนะครับตั้งแต่หลายครั้งที่มันมาคือครั้งนี้มันมีพวก อี ที เอฟ ด้วยนะครับมี Spot อี ที เอฟ ด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อเมื่อมีการลงมาเล่นของเจ้ามือใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ไปได้แรงมากกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสหรัฐประกาศแล้วเนาะเราจะเห็นว่าเนี่ย ครั้งนี้สงครามมีสงครามนะวันนี้มีสงครามนะทำไม BTC ไม่ไม่ลงวูบวาบเหมือนคราวที่แล้วเลย นะครับ เพราะ ยู เอส ดี ที มันขึ้นอ่า Dxy มันขึ้นแล้วก็สหรัฐเขาก็สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทรงมันไปมากกว่านะครับ มาดูภาพย่อยกันนะครับ BTC ก็ BTC เนี่ยก่อนหน้านี้มันติดต้านตรงนี้เนาะเป็นแนวแนวตรงนี้ครับแนวสีฟ้าที่ผมวางไว้ให้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นตอนที่มันไปชนเนี่ยมันติดตอนที่ ยู เอส ดี ที ดอท ดี เนี่ย ยู เอส ดี ที dominant เนี่ย มันชนพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเดียวกันเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนหลบไปก่อนลูกนะครับ <laughs> หลบไปก่อนลูก พอเราวาด พอเราวาดตามตาม price pattern เนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีการเบรกสามเหลี่ยมมานะครับ เบรกสามเหลี่ยมมาเลย แล้วก็มีการ retest ด้วยตรงนี้เลยนะครับซิมิอ่าเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้มา เนาะคราวนี้ถ้าเบรกเนี่ย ก็ถามว่าเบรกแล้วมีโอกาสไปได้ถึงไหนนะครับ วัดง่ายๆตามภาษาชาวบ้าน แบบเรียนแค่ เรียนแค่ รูปทรงเรขาคณิตนะครับ เราเรียนแค่รูปทรงเรขาคณิตก็ ชิ้นนี้เนาะ เรามองแค่มันขึ้นไปได้เท่าไหร่ก็น่าจะขึ้นไปได้ เท่านี้นะครับ ประมาณแสนหนึ่งพอดีสูสี เนาะพอดีเลยนะครับ นี่ใช้แบบวิถีชาวบ้านนะครับว่าไม่ต้องคำนวณใดๆ วิถีชาวบ้านล้วนๆนะครับ ก็ มีโอกาสนะมีโอกาสบอกว่ามีโอกาสแล้วกันพูดคำว่ามีโอกาสเนาะก็แล้วตรงเนี้ยเราเราจะเห็นว่าหลังจากที่มันเบรกสามเหลี่ยมมาเห็นปะ เบรกสามเหลี่ยมมาก็มีการ retest พอ retest แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า volume profile แม่งมาวางตรงนี้เพียบเลย คนแม่งมาวางที่ เก้าหมื่น ตรงเนี้ยเต็มเลย คราวที่แล้วนะครับตอนที่มันชนเนาะแล้วมันมีการย่อเนี่ยผมพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วนะว่า ประมาณสัก แปดหมื่นเจ็ดพัน โซนเนี้ยโพสต์ไว้ด้วยโพสต์ไว้ด้วยใน Twitter นะครับโซนเด้งโซนนี้เลยนะครับเส้นที่ขีดไว้ยังอยู่เลย นะแปดเจ็ดโดยประมาณแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดมั้งแปดเจ็ดหกมั้งไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้เนาะก็มีการเด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการเบรกสามเหลี่ยมไปแล้วก็ retest นะครับคราวนี้ถ้าภาพระยะสั้นเนี่ย เอานี้ออกไปก่อนลูกนะครับ มุมมองเนี่ยถ้าเบรกไปเนี่ยก็ น่าจะไปได้แรง นี่แหละคราวนี้ก็ หนึ่งแสน ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้แบบชัดๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรตอนตรงตรงนี้ที่ติดอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดเป็นทรงอีกทรงหนึ่งขึ้นมานะครับสามเหลี่ยมนี้เบรกแล้วเนาะจบไปนะครับ ก็ เป็น symmetric triangle ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเบรกไปคราวนี้ก็อย่างที่บอกครับชาวบ้านใช้วิธีชาวบ้านวัดก็ก็ยังได้ที่แสนหนึ่งนะครับ ใช้วิธีชาวบ้านวัดก็ยังได้ที่แสนหนึ่งก็ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสเนาะเพราะอย่างที่มันเบรกสามเหลี่ยมไปเมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่าตรงเนี้ยมาเป็นแนวละตรงนี้ก็ยังเป็นแนวรับที่แข็งอยู่นะครับคราวนี้จุดเด้งมันอาจจะกลายเป็นสักประมาณ ตรงประมาณ เก้าหมื่น เนี่ยก็พอรับอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มองแนวระนาบนะครับขอมองแนวระนาบนิดนึง มีอะไรเป็นปัญหาอีกไหม อ๋อไม่ค่อยเลยครับเพราะว่า ซี เอ็ม อี gap มันอยู่ตรงนี้เนาะสีแดงตรงนี้ก็ มีกะมีต้านอยู่ถ้าหลุดถ้าหลุดแนวตรงนี้นะครับถ้าหลุดประมาณตั้งเนี่ยแปดเจ็ดแปดอันเดิมนี่แหละ หรือหลุดหลุด เก้าหมื่น กับแปดเจ็ด แปดเจ็ดสองเนาะที่ผมคิดไว้แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปดจำไม่ได้ นะครับประมาณแปดเจ็ดสองเนี่ยเนาะก็หลุดมาแล้วก็มีมันก็จะ magnet มันก็จะดึงมาเพราะตรงนี้เราจะเห็นว่า volume profile ไม่มีเลยเนาะเห็นปะ นะครับ อ่ะย่อยกว่านั้นให้ก็ได้ เส้นสีเขียวคือ parabolic move เนาะถ้าเกิดหลุดตรงนี้มาเนี่ยหลุดโซนนี้ไปเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีเลยเห็นปะถ้าหลุดก็โดนดูดกลับมาที่ตรง ซี เอ็ม อี เก่าเลยนะครับ แถวๆโซนนี้แหละ เจ็ดอ่าคงติดประมาณนี้ก่อนประมาณเจ็ด เจ็ด แปด เก้าเนี่ยแล้วไม่งั้นก็โดนดูด ซี เอ็ม อี gap เลย ก็ต้องระวังเหมือนกัน ซี เอ็ม อี gap มันเท่าไหร่วะขอดู ซี เอ็ม อี gap หน่อยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย BTC ซี เอ็ม อี บี ซี หนึ่งป่ะ ซี เอ็ม อี คราวที่ผมดูที่ไหนวะ ผมก็ดูแล้วผมก็ลืมมันเนี่ย ดอกจัน เดี๋ยวแป๊บนะครับ เอออะไรล่ะลูก BTC โอเค <laughs> เออเนี่ยครับ จะเห็นว่า ซี เอ็ม อี กับคราวที่แล้วที่ทำไปเนาะก็ ตรงประมาณนี้เลยนะครับ เจ็ดแปด ตรงนั้นแหละที่ที่ทำเส้นไว้ให้นะครับ เจ็ดแปดถึงแปดสอง ก็ถ้าหลุดไปเนี่ย เห็นปะมันมีคนวางก้อนไว้ตรงนี้เหมือนกัน ดูกราฟไหนก็เหมือนกันครับ ดูกราฟไหนก็เหมือนกัน เนาะ ถ้าโดนถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ย ง่ายๆเลยทำอีกครั้งนะครับทำซ้ำบ่อยๆ จะได้ชินนะครับ เจ็บบ่อยๆ ค่อยๆชินเนาะถ้าหลุดโซนนี้ไปเนี่ย ตอนนี้มันมีโซนเพิ่มมาละนะครับ เจ็บบ่อยๆ ค่อยๆชิน ช่วงนี้ยุ่งมากครับ ช่วงนี้ยุ่งจริงงานงานงานที่บริษัทช่วงปลายปีด้วยนะครับ แล้วก็ อยากจะทำคลิปเพิ่มจะไลฟ์ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ ตรงนี้มีเป็นโซนที่คนเนี่ยวางกันไว้เห็นปะตรงจริงตรงนี้ก็มีเนาะเอาก้อนนี้ก่อนนะครับ แนวเด้งง่ายๆเลยประมาณ เก้าหมื่น นี่แหละ แปดหมื่น แปดเก้าแปด จนถึง เก้าหมื่น นะครับ ถ้าหลุดมาก็มาเจอโซนเดิมเลย อ่าแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดแปด ที่ทำไว้นะครับจำได้ละอ่าทำไม แปดเจ็ดแปด ในใจมันมาจากไหนเนาะประมาณนี้ นะครับ ถ้าหลุดไปเนี่ย magnet ตรงนี้อาจจะดึงอยู่ดึงลงมาได้สูงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้สภาพเนี่ยมัน FOMO มากกว่านะครับ อ่า Fear and Greed Index ก็เยอะผมไม่อยากใช้ Fear and Greed Index เนาะใคร อ่าตามผมมาเยอะก็น่าจะพอจะเข้าใจ เนาะดู อี เอ็ม เอ ก็ได้ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับยังไงก็ยังไม่หลุดก็ยัง เลี้ยงได้อย่างน่ารักอยู่นะครับ สี่ชั่วโมงดีกว่า ยัง FOMO อยู่ครับเห็นไหมเกาะ อี เอ็ม เอ ของผมตลอดไม่หลุดเลย เนาะประมาณนี้ บี ที ก็มุมมองก็อย่างที่บอกครับรอ ผมรอนะครับผมรอผมรอรอรออย่างอื่นมากกว่า รออย่างอื่นมากกว่า BTC นะครับ ผมก็ยังรอ Total สาม ของผมอยู่ดีนะครับก็ อยากให้มันไปได้แรงๆนะครับถ้าเบรกโซนนี้จะเห็นว่า Total สาม เห็นป่าว่าใกล้แล้วนะ อืมเออ Total สาม ใกล้แล้วไม่ได้มาดูเลย วันนั้นทำไว้ก็ไม่ได้มาดูเหมือนกัน Total สาม เนี่ยมันทำให้ Altcoin เนี่ย season กำลังจะมาเราจะเห็นว่าตอนนี้ Altcoin เริ่มมาวิ่งแรงกันละนะครับถ้าตามในห้องก็อย่างที่เห็นแหละ X up มากันเพียบนะครับมาทุกตัวนะครับ ตอนนี้ช่วงเนี้ย Altcoin ก็จะเทรดกัน happy happy หน่อยเนาะถ้าเบรกโซนนี้ไปเนี่ย เป็นไปได้ว่า Altcoin จะมาแรงเนาะ นะครับก็หวังนะตอนนี้ก็พยายามเบรกอยู่นะครับก็ชนชนสู้ๆอยู่ณตอนนี้ก็ลองอะไรกันมาก็น่าจะพอบวกกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโลกคริปโตนะครับทองคำทองคำทองคำ วุบวับไปหมดนะครับเล่นกันเยอะกันเหลือเกินเนาะทองคำเนี่ยวันนี้มีข่าวสงครามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเด้งกันมาตั้งแต่รอบที่แล้วละนะครับ จุดเด้งอันนี้ไม่เกี่ยวนะจุดเด้งนี้เป็นหมูเด้งเก่านะครับ เนาะทองคำ ก็มี การทำ V shape กลับมาตรงนี้เลยนะครับ V shape กลับมาตรงนี้เลยวันที่มีประกาศประกาศตัวเลขอะไรสักอย่างนะครับ แล้วตรงเนี้ยชัดๆนะครับชัดๆเลยนะ ยังไงก็ bullish divergence นะครับ มันก็ทนมาเยอะเหมือนกันนะ หลายปักแล้วนะเนี่ย หนึ่งปักไปแล้วเนี่ย สองปักนะครับ ดอกเนี้ย bullish divergence ดอกเนี้ย แล้วก็เด้งกลับมาเลยนะครับ เด้งกลับมาเนี่ย ตอนแรกอะคิดว่าจะมาทำขาสองด้วย ขาสองก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ขาสองก็ไม่ได้ด้วย ก็ไปยาวนะครับ ไปกับเด็กวันยิ่งวันนี้มีสงครามเนี่ยมายาวเลย เนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามุมมองเนี่ย ถ้ามันยืนแถวแถวโซนเนี้ย จริงๆมันยืนได้แล้ว คนแม่งวางของกองไว้เต็มเลยนะครับ ถ้ายืนแถวแถวโซนสักประมาณ สองหกสามศูนย์ ได้เนี่ย เซนติเมนต์จะเปลี่ยนเลย ถ้ายืนได้นะ ยืนตรงโซนนี้ได้ ยืนตรงนี้ได้เนี่ย เซนติเมนต์เปลี่ยนเลย เป็นภาพกลับตัวสวยงามเลยนะครับ เนาะ ก็มองต้านถัดไปก็ยังเป็นเขตแดน <laughs> คุณใส่ระดับพิเศษอยู่นะครับ ก็มองมองต้านถัดไปก่อนนะครับ ตรงที่ประมาณสักนี้แหละ สองหกห้าหนึ่ง นะครับ ยืนได้เนี่ย ก็แรงซื้อกลับมาชัดเจนนะ ตอนเนี้ยมันยังติด มันยังติดอยู่ ถ้าบอกว่ายืนสาม ตอนนี้ผมคิดว่าถ้ามันยืน สามศูนย์ ได้เนี่ย มอง sentiment เปลี่ยนสวยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายืน ห้าศูนย์ ได้ก็กลับไปสู้กันนะครับ กลับไปสู้กันข้างบนต่อเนาะ แต่ตอนนี้น่าจะยังพอ น่าจะมันติด over อ่า overbought ละ อาจจะมีการย่อยึกยักบ้างนะครับ แต่ไม่ต้อง ไม่ ไม่อยากให้ถือ short เล่น ถือ short นานนะครับ ด้วย ด้วยสภาวะสงครามด้วยเนาะ ทองคำก็ประมาณนี้เลย reversal สวยว่ะ ไม่ทำขาสองให้ได้ของด้วย bullish divergence สองปักนะครับ ก็ ก็สวยงามดีนะครับ ตรงนี้มีการเล่น short กันมานะ หลุดไปนรกสิบล้านภพก็ลงไปจริงๆ แต่ว่าลงไม่แรงนะ อืม เพราะเรายังแดงไม่พอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทองคำน้องบีสวยๆเลยอะ บีสวยจริงๆ ชอบ ชอบ ชอบทรัมป์เทรดก็แบบนี้แหละครับ ชอบทรัมป์เทรดจริงๆก็แบบนี้ เพราะว่าเขา เขาแรงนะครับ เขาแรง วิ่ง วิ่งเต็มนะครับ ก็วันนี้มีสถานการณ์สงครามด้วยเนาะ ยังไงเนี่ยพอมีสถานการณ์สงครามเนี่ยผมบอกไปแล้ว ผมไม่ได้เปิดไลน์มากเลย ไม่อยากเปิดให้มันเด้งตึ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 ้งเลยอะนะครับ
Good night. ขอบ ขอบคุณฮะ
ตอนนี้ต้องระวังคู่ pairing pairing ยู เอส ดี นะ เพราะว่าเล่น ยู เอส ดี กันมาแล้วเนี่ย เตือน เตือนไปแล้วนะครับ
ขอบคุณฮะ ซึ้งเลย
โอ้โหมันยาวมาก
ขอบคุณฮะ
นะครับ เตือนไปแล้วนะว่าเนี่ยพอมันมีสงครามเนี่ย คราวนี้อันตรายละ ถ้าสังเกตว่าวันนี้ผมไม่เล่นคู่ pairing ยู เอส ดี เลยนะ ไม่ได้ อ่า ตั้งแต่เรื่องที่ผมพยายามไม่เล่นคู่ pairing ยู เอส ดี ตั้งแต่ช่วงที่ไบเดนประกาศแล้วล่ะนะครับ ก็วันนี้รัสเซียยิงจริง ยิงกันจริงนะครับ ก็คู่ ยู เอส ดี เนี่ย ยู เอส ดี แข็งขึ้นมาเลยนะ นี่ต้องระวังเหมือนกันเนาะ คราวนี้เรามามองก่อนว่า แม้แต่ประกาศตัวเลขของ ของยูโรเนี่ย มัน มันออกมาดี มันไม่ได้ออกมาดีหรอก มันออกมาหนุนแล้วกันครับ พูดคำว่าออกมาหนุนดีกว่า แต่จริงๆสงครามครั้งนี้ส่วนตัวผมมองว่า ยูโรเสียเปรียบเหมือนกันนะเพราะว่า ก็มันมีผลต่อค่าเงินยูโรเหมือนกันนะตัวเลขออกมาดีทำให้ยูโรมัน มันมันมันดึงมันดึงมันดึงตัวเองขึ้นก็จริงนะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยเมื่อกี้ดีดีควายมันดีดเนาะ Dxy มันดีดก็มีการ มีการขึ้นกลับไปเนี่ยอันนี้ต้องระวังคู่ pairing ยู เอส ดี ด้วยนะครับใครเล่นก็ต้องระวังส่วนนี้เหมือนกันเนาะ แถวนี้เล่นนี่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 เล่น short กันมานี่ว่า ป้าราคาเขาใช้ได้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ยังไงก็ลองดูนะครับ trade safe นะครับช่วงนี้ระมัดระวังเนาะ BTC ไม่มีอะไรแล้วนะ BTC ก็ ฟินฟินไปนะครับถือมาก็ช่วงนี้พยายามนะครับผมผมเตือนเสมอว่าเพราะมันเป็นตลาดตลาดกระทิงแบบเนี้ย ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ให้เล่น short นะครับแต่ว่าเล่นก็อย่าถือนานนะครับเล่นอย่าถือนานเพราะมันดีดขอโทษนะครับดีดพ่อตายจริงนะครับ <laughs> พูดคำนี้เลย นะมันขึ้นทีขึ้นไม่แคร์ด้วยนะ parabolic ขึ้นมาทีเนี่ย เนี่ย parabolic move มันมาทีมันมาจริงนะครับแล้วตอนนี้ของมากองกันอยู่โซนนี้ด้วยช้อปปิ้งกันโซนเนี้ยนะครับ banana zone แบบเนี้ยไปต่อเนี่ยไปแรงนะครับไปแรงเลยนะ parabolic zone ผมวิ่งถึงไหนเนี่ยประมาณแสนหนึ่ง เนาะประมาณนี้เลยนะครับทองคำก็เช่นกันสงครามแบบนี้นะครับทองคำน้ำมันนะครับ Dxy สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับตอนนี้ก็สถานการณ์ถามว่าปกติไหมไม่อยากจะพูดว่ามันยิงไปยิงกันเป็นปกติ นะครับก็ต้องระวังด้วยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับเออผมลืมพูดเดี๋ยวผมทำงานจนลืม คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟเชิงเทคนิคโดยปราศจากอคตินะครับ ก็อาจจะมีกล่าวบ้างก็กล่าวบนเทคนิคกับ Data ที่ ตรวจสอบได้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ไงฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับหรือว่าจริงๆใครผมก็ผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วอะลองในคลิปนะใครอยากได้ตัวอะไรลองพิมพ์ไว้ก็ได้นะครับอยากดูตัวนี้ตัวนี้เอาหน้าในไลฟ์ก็จะได้บอกให้นะครับประมาณนี้ไงวันนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับงานยาวมากอาทิตย์ที่แล้วงาน ของเว็บทรีอาทิตย์นี้งานของโรงงานนะครับงานของบริษัทเนาะ ประมาณนี้ในวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ